ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ท่านผู้ฟัง ทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมพ่อยอดวอน เก้าสิบเก้า ก็จะเล่าเรื่อง นิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นคติให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้แก่กับผมผู้จัดทำ วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง เครื่องเศร้าหมอง ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับสาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติในเรื่อง เครื่องเศร้าหมอง การทำบาปย่อมหมายถึงการทำชั่ว การทำความไม่ดีทั้งปวง รวมไปถึงความประพฤติ ชั่วทั้งกาย วาจาใจ แต่ถ้าหากทำชั่ว โดยการตัดรอนชีวิต หรือที่เรียกว่า ปาณาติบาต โดยที่ไม่ได้ลงมือกระทำ จะเป็นกรรม ติดตัวหรือไม่ มาว่ากัน ในนิทานเรื่อง ติติ ราชาดก จตุกานิบาต การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง หลังจากเรียนจบ ศิลปวิทยา จากเมืองตักกศิลาแล้ว ได้ออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์ จนกระทั่ง พระฤาษี ได้สัญจรไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านจึงได้สร้างอาสมถวาย พระฤาษีจึงได้อาศัยอยู่ที่นั่น เรื่อยมา ในสมัยนั้น ในหมู่บ้านแห่งนี้ มีนายพรานนกคนหนึ่ง เลี้ยงนกกระทาไว้ตัวหนึ่ง เพื่อเป็นนกต่อ อยู่มาวันหนึ่ง นกกระทาที่เป็นนกต่อนั้น เกิดนึกละอายต่อการกระทำของตัวเองขึ้นมา บรรดานกทั้งหลายต้องมาตาย เพราะเสียงของเรา มาติดบ่วงนายพราน ก็เพราะเสียงของเรา เรานี่สร้างบาปหนอ ดีละ ต่อไปนี้ เราจะไม่ใส่เสียง มาฆ่ากันเอง อีกแล้ว นกกระทาคิด นับต่อแต่นั้นมา เมื่อถึงเวลา ที่นายพรานนำนกกระทา ไปเป็นนกต่อ เจ้านกกระทาก็เกรงกลัวต่อบาป ก็ไม่ส่งเสียงร้องอีกเลย เจ้าลองดีกับเราใช่ไหม ดีละ ข้าจะตีเจ้า ให้เจ้าขันเดี๋ยวนี้ ว่าแล้วนายพรานก็ใส่ไม้ไผ่ลำโต ฟาดลงไปที่ เจ้านกกระทา อย่างไม่ยั้งมือ เจ้านกกระทาที่น่าสงสาร ทนความเจ็บปวดไม่ไหว จึงส่งเสียงร้อง เปลี่ยนเหตุให้นกตัวอื่นๆ มาติดบ่วงนายพราน เหมือนเช่นเคย นี่เราทำบาปอีกแล้วหรือนี่ นกกระทาตัดพ้อ วันหนึ่ง ขณะเดินกลับบ้าน นายพรานรู้สึกหิวน้ำ จึงไปขอดื่มน้ำจากพระฤาษี แก้กระหาย จึงวางกรงนกกระทาไว้ใกล้ๆกับอาสม ก่อนที่จะปลีกตัวไปหาดื่มน้ำ ด้วยความเหน็ดเหนื่อย จึงเอนกายนอน จึงเผลอหลับไป นกกระทาเมื่อเห็น ว่านายพรานหลับไปแล้ว ด้วยความสงสัย ที่มีอยู่ในใจ จึงเอ่ยถาม สิ่งที่ค้างคาใจนั่น กับพระฤาษีว่า พระตถาคต ข้าพเจ้าเป็นอยู่อย่างสบาย ได้บริโภคอาหารตามชอบใจ แต่จิตใจของข้าพเจ้านั้น หาได้มีความสุขไม่ ข้าพเจ้าจัก ทำเช่นใดหนอ พระฤาษีจึงกล่าวตอบในสิ่งที่นกกระทาถาม นกกระทาเอ๋ย ถ้าใจของเจ้าบริสุทธิ์ ไม่น้อมนำ ไปเพื่อกรรมอันเป็นบาป บาปกรรมย่อมไม่แปดเปื้อนเจ้า ผู้ช่วยขวนขวย ผู้อื่นด้วย ใจอันบริสุทธิ์ดอก นกกระทา ถามต่อไปอีกว่า พระตถาคต นกกระทาจำนวนมาก คือญาติของข้าพเจ้า ได้ตายลง เป็นจำนวนมาก เพราะฝีมือของข้าพเจ้า นายพรานอาศัยข้าพเจ้า ทำปาณาติบาตอยู่ บาปกรรมจะมีถึงแก่ข้าพเจ้าไม่หนอ ถ้าใจของเจ้าบริสุทธิ์ ไม่คิดให้ผู้อื่นตาย เป็นแต่ทำในหน้าที่ของตน กรรมชั่ว ที่นายพรานอาศัยเจ้ากระทำไป ย่อมไม่แปดเปื้อนเจ้าผู้บริสุทธิ์ ผู้มีความขวนขวยหน่อย แล้วก็พูดให้นกกระทาสบายใจว่า เจ้าไม่มีความจงใจ ในการทำปาณาติบาต บาปกรรมจึงไม่มีแก่เจ้าผู้บริสุทธิ์ดอกนะ นกกระทาได้ฟังคำนั้น ก็สิ้นความสงสัย ความสุขจึงเกิดขึ้นในใจของนกกระทา ผู้เกรงกลัวต่อบาปเช่นนี้แล มาชาติสุดท้าย นกกระทาได้เกิดเป็นราหุล ส่วนพระฤาษีได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า นิทานเรื่องนี้จึงมาในเรื่อง ผู้มีใจบริสุทธิ์จึงไม่มีบาปกรรม ผู้ที่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ มีมนุษยธรรม ไม่เคยสร้างบาปหยาบช้า ไม่เคยทำชั่วทั้งกายใจวาจา และใจ การกระทำต่างๆ ย่อมเป็นกุศล บัดนี้ก็จะขอยุติในการเล่าเรื่องนิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติไปแต่เพียงเท่านี้ และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากภยันตรายโรคภัยทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับ สาธุ สาธุ